สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมน้องมาประจำวันที่ 9 นะครับเดือน 2 2565 นะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตร 2 เม็ดนะครับชุด 2 ตัวบนล่างนะครับผมสำหรับสูตร 2 เม็ดนะครับในงวดที่แล้วนะครับก็ขอแสดงความดีใจกับพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับก็มาตรงๆนะครับ81นะครับ81ในเลขล่างชุด6ตัวนะครับพี่ๆ เลขล่างชุด6ตัวนี่ครับผม ก็มาตรงๆเลยนะครับ ส่วนในเลขชุด4ตัวนี้ต้องขอโทษขออภัยนะครับพี่ๆไม่มี55นะครับไม่มี55ส่วน38นี่ถ้าเกิดใครเอา8ไปวิ่งรูดนี้มาทั้งเลข บนนะครับแล้วก็เลขล่างชุด6ตัวนะครับผมเนาะก็38แล้วก็81นะครับผม ก็ตัวเด่นถือว่ามาหมดนะครับ ก็เด่น5เด่น8นะครับสำหรับสูตร2เม็ดนะครับผมเนาะแต่55ผมไม่ได้จับให้นะครับพี่ๆก็มาใน81ตรงๆนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณกำลังใจนะครับดีๆจากพี่น้องสปป.ลาวเนาะก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่ามีโชคลาภนะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับเนาะส่วนท่านใดที่ตามแนวทางเลขชุด4ตัวนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับมาแค่ตัวเด่นนะครับ55ไม่ได้จับให้นะครับแล้วก็38ก็ไม่ได้จับให้นะครับไม่คิดว่าจะมาตัวเดิมนะครับพี่ๆไม่คิดว่าจะมาตัวเดิมนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับผม ก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับตัวเด่นนะครับผม ในสูตร2เม็ดนะครับ ตัวเด่นผมให้ไปที่6นะครับผมแล้วก็0นะครับ สายวิ่งสายรูด สายวิ่งสายรูดผมให้ไปที่6นะครับเด่น6เด่น0วิ่งรูดที่6นะครับผม เด่น0นะครับก็จะมี02 03 05 07ส่วนเด่น6วิ่งรูดที่6นะครับก็จะมี62 63 65 แล้วก็ 68 นะครับผมส่วนหลักร้อยนะครับ หลักร้อยผมจะให้ใน 2 ตัวนะครับ หลักร้อยจะให้ 2 ตัวนะครับ ก็จะเป็นในเด่น 3 นะครับ ก็เป็น 3 6 8 นะครับ แล้วก็ 705 นะครับเนาะนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับที่จะเน้นให้นะครับ ก็จะมี 4 คู่เช่นเคยนะครับ ก็จะมีนะครับผม 05 นะครับ 05 แล้วก็ 03 นะครับ 03 05 นะครับ แล้วก็ 68 62 นะครับผม ส่วน 3 ตัวที่ชอบนะครับผมก็จะเป็น 705 นะครับพี่ๆนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ รับชมแล้วตัวเลขถูกใจนะครับ ค่อยตามนะครับ ตัวเลขไม่ถูกใจไม่ต้องตามนะครับพี่ๆนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขออวยพรนะครับให้พี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะครับ ขอให้มีโชคลาภในแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ก็ขอให้มาทั้ง เลขชุด 4 ตัวแล้วก็ 6 ตัวนะครับ ขอให้ปังๆเนาะแตก 3 ตัวกันไปเลยนะครับ ก็อยากให้พี่ๆทุกๆคนนะครับ รับทรัพย์กันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีครับ